เครื่องบินขับไล่ MiG ยี่สิบเก้า หรือชื่อเต็มว่ามิคอยันกูเรวิต MiG ยี่สิบเก้า Fulcrum ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบระดับตำนานของโลก และยังเป็นเครื่องบินที่สร้างความสั่นสะเทือนให้กับขั้วอำนาจทางทหารในยุคสงครามเย็น แม้จะถูกออกแบบและเริ่มใช้งานตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แต่ด้วยโครงสร้างที่แข็งแกร่งเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าในยุคนั้นและความสามารถในการทำภารกิจหลากหลาย MiG ยี่สิบเก้า ยังคงเป็นเครื่องบินที่ถูกใช้งานอย่างต่อเนื่องในหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงการอัปเกรดต่างๆที่ทำให้มันกลับมาทันสมัยอีกครั้งในยุคปัจจุบัน ในช่วงหลังมีการเปิดตัวภาพ render สามมิติของ MiG ยี่สิบเก้า ที่จอดอยู่ภายในโรงเก็บเครื่องบินที่ทันสมัย ด้วยลวดลายสีแดงน้ำเงินที่สะดุดตาและสัญลักษณ์ดาวแดงของกองทัพอากาศรัสเซียที่หางเครื่องบิน ชี้ให้เห็นว่า MiG ยี่สิบเก้า ได้รับการฟื้นฟูและนำกลับมาใช้งานอีกครั้งอย่างเป็นทางการ ท่ามกลางสถานการณ์ความไม่แน่นอนทั่วโลก โดยเฉพาะในภูมิภาคยุโรปตะวันออกและเอเชียตะวันตก การที่รัสเซียเลือกจะนำ MiG ยี่สิบเก้า กลับมาใช้งานต่อหลังจากหลายประเทศเริ่มหันไปใช้เครื่องบินรุ่นใหม่ เช่น เอส ยู สามสิบห้า เอส ยู ห้าสิบเจ็ด หรือแม้แต่ เอฟ สามสิบห้า ของฝั่ง NATO นั้นอาจดูเหมือนย้อนยุคแต่แท้จริงแล้ว MiG ยี่สิบเก้า กลับมีข้อได้เปรียบในหลายด้านโดยเฉพาะด้านความคล่องตัวค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการที่ต่ำ และความสามารถในการปรับแต่งหรือดัดแปลงให้เหมาะสมกับภารกิจเฉพาะด้านในสงครามยุคใหม่ ตัวเครื่องของ MiG ยี่สิบเก้า ได้รับการออกแบบให้มีน้ำหนักเบาแต่ทนทาน ตัวลำเครื่องมีการผสมผสานระหว่างอลูมิเนียมและวัสดุผสมที่ช่วยลดน้ำหนักและเพิ่มความแข็งแรง เครื่องยนต์แบบเทอร์โบฟานสองเครื่องที่ทรงพลังช่วยให้สามารถเร่งความเร็วได้เกือบ สองจุดสาม มัคหรือประมาณ สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วพอจะต่อกรกับเครื่องบินรุ่นใหม่ๆได้สบาย จุดเด่นที่หลายคนจดจำได้ของ MiG ยี่สิบเก้า คือความคล่องตัวในการบินระยะใกล้หรือที่เรียกว่าการรบแบบ dogfight โดย MiG ยี่สิบเก้า สามารถบังคับทิศทางได้อย่างแม่นยำในระยะประชิด ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่เครื่องบินเจ็ตรุ่นใหม่หลายลำไม่สามารถเทียบได้อย่างง่ายดาย อีกทั้งยังมีระบบอาวุธที่หลากหลาย เช่นจรวดนำวิถีระยะไกล อาร์ ยี่สิบเจ็ด อาร์ เจ็ดสิบสาม หรือแม้แต่ระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ ทำให้ MiG ยี่สิบเก้า ไม่ได้ล้าสมัยอย่างที่หลายคนคิด ในเวอร์ชั่นที่ถูกปรับปรุงใหม่หรือที่รู้จักกันในชื่อ MiG ยี่สิบเก้า เอส เอ็ม ที MiG ยี่สิบเก้า เอ็ม หรือ MiG สามสิบห้า เครื่องบินลำนี้ได้รับการติดตั้งเรดาร์รุ่นใหม่ เอ อี เอส เอ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง คอกพิทแบบ Glass Cockpit ที่มีจอแสดงผลดิจิทัลเต็มรูปแบบ และความสามารถในการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ส่งผลให้ MiG ยี่สิบเก้า กลายเป็นเครื่องบินที่สามารถเข้าร่วมในสงครามสมัยใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีสูงได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกหนึ่งเหตุผลที่รัสเซียยังคงพัฒนาและใช้งาน MiG ยี่สิบเก้า อยู่คือเรื่องขององค์การส่งออกประเทศอย่างอินเดีย เซอร์เบีย คิวบา ซีเรีย อิหร่าน อัลจีเรีย และแม้แต่ยูเครนก็ยังมี MiG ยี่สิบเก้า ในครอบครองการที่รัสเซียยังคงสนับสนุนชิ้นส่วนและเทคโนโลยีให้เครื่องรุ่นนี้ ทำให้พันธมิตรหรือผู้ใช้งานทั่วโลกยังมั่นใจในการซ่อมบำรุงและการอัปเกรด MiG ยี่สิบเก้า ยังถูกนำไปปรับใช้ในภารกิจที่หลากหลาย ทั้งการลาดตระเวนการป้องกันน่านฟ้า การโจมตีทางอากาศต่อภาคพื้น และการสกัดเครื่องบินข้าศึกด้วยขนาดที่เล็กกระทัดรัดเมื่อเทียบกับ เอส ยู ยี่สิบเจ็ด หรือ เอส ยู สามสิบห้า ทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จำกัดหรือบนรันเวย์สั้นได้ดีกว่า ภาพเรนเดอร์ล่าสุดที่เผยแพร่แสดงให้เห็นว่า MiG ยี่สิบเก้า ได้รับการปรับปรุงให้ดูไฮเทคมากขึ้นทั้งในด้านรูปลักษณ์และองค์ประกอบต่างๆ เช่นกล้องตรวจจับเป้าหมาย เซ็นเซอร์อินฟราเรด และระบบแสดงผล เอช ยู ดี แบบโปร่งใสแสดงถึงความพยายามของรัสเซียในการรักษาศักยภาพทางอากาศให้ยังคงแข็งแกร่ง ในเชิงจิตวิทยาการนำ MiG ยี่สิบเก้า กลับมาใช้งานและแสดงสัญลักษณ์อย่างชัดเจน เช่นหมายเลข ศูนย์สอง และสัญลักษณ์ดาวแดงบนหางเครื่อง นั้นคือการประกาศให้โลกรู้ว่ารัสเซียยังคงอยู่ในเกม ไม่ว่าจะเป็นในสนามรบจริง หรือในสงครามแห่งการข่มขู่ทางจิตวิทยา แม้เทคโนโลยีโลกจะก้าวหน้าไปไกล แต่การนำเทคโนโลยีเดิมที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพ มาปรับปรุงให้ทันสมัยก็สามารถสร้างความแข็งแกร่งได้ไม่แพ้ของใหม่ ยิ่งไปกว่านั้นความสามารถในการผลิตจำนวนมากด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่า ทำให้ MiG ยี่สิบเก้า เหมาะกับการใช้งานในภาวะที่ต้องรักษาทรัพยากร แต่ยังคงต้องพร้อมรบเสมอ ในโลกยุคที่ขั้วอำนาจทางการทหารกำลังเปลี่ยนแปลง ประเทศมหาอำนาจต่างพากันแสดงแสนยานุภาพอย่างต่อเนื่อง การที่รัสเซียเลือกเผยแพร่ภาพเครื่องบินขับไล่อย่าง MiG ยี่สิบเก้า ที่ได้รับการตกแต่งใหม่และพร้อมรบในทันที อาจเป็นมากว่าการแสดงอาวุธแต่คือการส่งสารถึงโลกว่า เราไม่เคยลืมวิธีการรบ และเราไม่จำเป็นต้องใช้ของใหม่เสมอไป หากของเดิมยังคงล้ำสมัยได้ ดังนั้นจึงไม่แปลกที่ MiG ยี่สิบเก้า กลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งทั้งในวงการทหารและแฟนคลับของอากาศยานทั่วโลก มันไม่ใช่แค่เครื่องบินเก่าแต่คือสัญลักษณ์ของยุคทองแห่งกองทัพอากาศโซเวียต ที่ยังคงหายใจอยู่ในเวทีโลกผ่านรูปร่างใหม่เครื่องยนต์ใหม่และเป้าหมายใหม่ และถ้าคุณเคยคิดว่าเครื่องบินรบรุ่นเก่าไม่อาจสู้ของใหม่ได้ MiG ยี่สิบเก้า คือตัวอย่างที่ชัดเจนว่า ความเก่าอาจแฝงไปด้วย พลัง ที่พร้อมระเบิดเมื่อเวลามาถึงเพราะในสนามรบจริงไม่ได้มีแค่เทคโนโลยีที่ตัดสินชัยชนะ แต่ยังรวมถึงประสบการณ์การออกแบบที่ผ่านการพิสูจน์และจิตวิญญาณของนักรบในเหล็กกล้าเครื่องนี้